อวิหูก็ถามคุณชายสามว่าเขาเชื่อจี้จี้ถางที่พูดออกมาทั้งหมดหรือเปล่าคุณชายสามเลยบอกกับนางว่าเขอสื่อเจากับจี้จี้ถางล้วนเป็นคนเจียงโจวสิ่งที่พวกเขาพูดนั้นจริงหรือไม่ไปถามชาวบ้านเจียงโจวซะหน่อยก็รู้แล้วไม่ใช่หรออวิหูก็เห็นด้วยแต่ว่าเจ้าเป็นคนตรงไปตรงมาก่อนที่ความจริงจะกระจ่างเจ้าก็ยังคงต้องกุญแจก็เก็บไว้ที่ข้าก่อนก่อนที่ข้าจะปลดออกขออย่าได้ยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดเด็ดขาดอวิหูก็พูดด้วยความสงสัยจวนของพวกท่านนี่อยู่กันน่าเบื่อจริงๆข้าแค่เล่นกล้องตะวันตกนิดเดียวไปเห็นเรื่องไม่สบอารมณ์เช่นนี้แล้วคุณชายสามเลยบอกกับนางว่าเช่นนั้นก็ไม่ต้องเล่นกล้องตะวันตกแล้วเดี๋ยวข้าจะพาเจ้าไปเล่นของที่สนุกยิ่งกว่าแล้วคุณชายสามก็เปิดกล่องกล่องหนึ่งขึ้นมาสิ่งนี้เรียกว่ากล้องส่องสรรพสิ่งของตะวันตกน่าอัศจรรย์ยิ่งกว่ากล้องตะวันตกนั่นมันอยากส่องไปที่ไหนก็จะเห็นที่นั่นอวิหูก็อยากรู้ขึ้นมาที่ท่านว่าจริงหรอคุณชายสามก็พยักหน้าเดี๋ยวข้าจะทดลองให้เจ้าดูก่อนเช่นนั้นพวกเราจะส่องไปที่ไหนกันดีพวกเราส่องไปดูที่หยางโจวก่อนแล้วกันคุณชายสามก็ทำท่าส่องกล้องหยางโจวอยู่ไหนนะถึงแล้วนี่ก็คือหยางโจวตรงนี้คือที่ไหนกันน่ะอวิหูก็มองอย่างงงๆคุณชายสามก็พูดต่อประตูใหญ่เชียวเขาก็ส่องไปส่องมาแล้วพูดขึ้นมาว่าสำนักยุทธหยางเว่ยอวิหูก็ลุกขึ้นมาด้วยความตกใจเป็นบ้านข้าเองอวิหูก็เดินมาหาคุณชายสามขณะที่คุณชายสามกำลังส่องกล้องอยู่มีผู้เฒ่าออกมาด้วยดูแล้วช่างน่าเกรงขามซะจริงเช่นนั้นคงจะเป็นเจ้าสำนักกระมังคนที่เดินตามหลังเข้ามาคนนั้นน่าจะเป็นฮูหยินแล้วแหละแย่แล้วสำนักยุทธที่ไฟไหม้แล้วมีคนมากมายมาช่วยกันดับไฟก็ดับไม่ได้อวิหูก็ทำท่าตกใจอยู่ดีๆทำไมไฟถึงไหม้ได้ล่ะคุณชายสามก็พูดต่อเจ้าสำนักไม่ฟังคำเตือนของฮูหยินพุ่งตัวไปในทะเลเพลิงแล้วฮูหยินเป็นลมล้มลงไปแล้วอวิหูก็ตกใจอย่างมากแล้วพูดขึ้นมาว่าท่านแม่ท่านเอามาให้ข้าดูหน่อยสิพออวิหูเอากล้องมาส่องดูนางก็ไม่พบเห็นอะไรอยู่ไหนน่ะคุณชายสามก็แกล้งนางต่อเจ้าลองดูให้ดีๆสิอวิหูก็ยังดูต่อแต่ข้าไม่เห็นอะไรเลยชายสามเลยบอกให้นางดูต่อข้าข้าไม่เห็นอะไรเลยอยู่ตรงไหนน่ะคุณชายสามเลยพูดว่าก็อยู่ด้านหน้านี่ยังไงล่ะพวกเขาสองคนกระโจนเข้าไปแล้วผู้หญิงเขาเป็นลมอยู่หน้าประตูอยู่เลยอวิหูก็หันมามองคุณชายสามนางจึงรู้ตัวว่าคุณชายสามได้แกล้งนางแล้วอวิหูโกรธเขามากส่งกล้องคืนให้เขาแล้วนางก็รู้ตัวว่านางหลุดพูดความลับไปหมดแล้วอวิหูก็ทำหน้าไม่ถูกคุณชายสามก็มานั่งข้างๆนางเจ้าก็คือคุณหนูตู้ไม่ใช่หรอเหตุใดถึงได้เป็นบุตรสาวของเจ้าสำนักยุทธได้ล่ะตามที่ข้ารู้มาเจ้าสำนักยุทธผู้นี้แซ่หลี่นั้นเจ้าน่าจะเป็นคุณหนูหลี่ที่ร่ำเรียนวิทยายุทธมาตั้งแต่เด็กหลี่อวิหูแล้วนะสิอวิหูก็ยอมรับกับเขาใช่ข้าคือหลี่อวิหูแล้วท่านจะทำไมคุณชายสามก็ยิ้มออกมาก็ไม่ทำยังไงเจ้าอยากจะทำอะไรก็ทำอย่างนั้นเจ้าเต็มใจจะทำยังไงก็ทำอย่างนั้นอวิหูเลยบอกกับเขาว่าถ้างั้นพูดความจริงกับท่านเลยแล้วกันข้ามาตระกูลฉีของพวกท่านก็เพื่อมารับการทรมานแทนพี่ปิ่งเยี่ยนคุณชายสามก็พูดจากวนประสาทนางข้าชอบความองอาจกล้าหาญเช่นนี้ของเจ้าอวิหูจึงเล่าให้เขาฟังว่าแม่สื่อบอกกับข้าแล้วรอให้ท่านตายก็จะส่งข้ากลับไปหยางโจว คุณชายสามก็โมโหขึ้นมาดีจริงๆจนสกุลฉีของพวกเรามีคนรอการตายของข้าเพิ่มอีกหนึ่งคนแล้วนะสิอวิหูก็รู้ว่าตัวเองพูดแรงไปข้าไม่ได้หมายความเช่นนั้นข้าไม่ได้อยากให้ท่านตายข้าอยากให้ท่านมีชีวิตอยู่จากนั้นก็เปลี่ยนตัวคืนกับพี่ปิ่งเยี่ยนส่งข้าคืนกลับไปให้นางคุณชายสามก็มองหน้าอวิหูบุตรสาวเจ้าสำนักยุทธใจกล้าดังคาดถึงกับหักใจส่งข้าให้ผู้อื่นได้ลงขนาดนี้เชียวอวิหูก็มองหน้าคุณชายสามหักใจไม่ลงแต่ว่าท่านพ่อเคยบอกกับข้าแล้วสุภาพบุรุษไม่สมควรโหยหาสิ่งของของผู้อื่นเดิมทีท่านก็เป็นสามีของพี่ปิ่งเยี่ยนแม้ข้าจะเป็นสตรีก็ไม่สมควรโหยหาเช่นกันคุณชายสามก็ยิ้มด้วยความเอ็นดูนางเช่นนั้นหากว่าแม่ทัพใหญ่หยวนไปหลงชอบตู้ปิงเหยียนเขาล่ะอวิหูก็พูดขึ้นมาเป็นไปไม่ได้คุณชายสามเลยบอกกับนางเช่นนั้นหากพี่ปิงเยี่ยนของเจ้าหลงชอบแม่ทัพใหญ่หยวนเขาล่ะอวิหูก็ตอบขึ้นมาทันทีก็เป็นไปไม่ได้คุณชายสามบอกกับนางว่าเจ้าอย่าได้พูดอย่างมั่นใจขนาดนั้นเลยความรักของชายหญิงในโลกนี้น่ะเข้าใจยากที่สุดแล้วทุกอย่างเป็นเพราะล้วนเป็นสวรรค์ลิขิตเอาไว้อภิหูก็พูดอย่างมั่นใจว่าพี่ปิงเหยียนของข้าน่ะถึงเซียนหญิงบนสวรรค์เชียวนะนางไม่มีทางไปหลงชอบทัพใหญ่ที่รักการไล่ลำดาบทวนนั่นหรอกคุณชายสามเลยบอกกับนางว่าเช่นนั้นเจ้าที่ชื่นชอบวิชาหมัดมวยก็ทำให้ข้านายน้อยสามผู้นี้ละเมอเพ้อพกไม่รู้ลืมเหมือนกันไม่ใช่หรออวิหูก็หันมามองหน้าเขาและอึ้งกับคำพูดของคุณชายสามนางถึงกับพูดอะไรไม่ถูกถึงยังไงข้าก็ขอพนันกับท่านเลยว่าพี่ปิ่งเยี่ยนไม่มีทางไปชอบหยวนปู้ชวีคนนั้นหรอกคุณชายสามก็รับคำท้าได้เช่นนั้นพวกเรามาพนันกันหากตู้ปิ่นเยี่ยนไม่ชอบพอกับหยวนปู้ชวีเช่นนั้นก็อวิหูก็พูดขึ้นมาทันทีว่านับว่าข้าชนะเช่นนั้นก็ลงโทษปรับท่าน สามพัน ตำลึงและยกเกี้ยวหลังใหญ่แปดคนหามส่งข้ากลับหยางโจวคุณชายสามก็รับคำท้าได้เช่นนั้นหากว่าตู้ปิงเหยียนชอบพอหยวนปู้ชวีขึ้นมาทั้งสองคนตกกระไดพลอยโจรผูกวาสนากันเช่นนั้นข้าก็เป็นฝ่ายชนะแล้วแล้วหากข้าเป็นฝ่ายชนะข้าก็จะอวิหูก็ถามเขาว่าแล้วจะเอายังไงคุณชายสามก็มองหน้าอวิหูแล้วเดินเข้ามาใกล้ๆนางข้าจะให้เจ้าคุณหนูหลี่หลี่อวิหูแห่งหยางโจวผู้ที่ชื่นชอบออกหน้าช่วยเหลือผู้คนทวงคืนยุติธรรมคนนี้แต่งให้แก่ข้าอวิหูก็อึ้งกับคำพูดของคุณชายสามทั้งสองคนจึงสบตากันอวิหูก็นึกขืนขึ้นมากลับมาที่ค่ายทหารของแม่ทัพหยวนปิงเหยียนนั่งบดยาอยู่นางคิดในใจว่าข้ามาที่นี่ตั้งหลายวันแล้วแต่หน้าของหยวนปู้ชวีก็ยังไม่เคยเจอเลยตอนนี้หน้าตาเขาเป็นยังไงข้าก็ยังไม่รู้เลยหากว่าทวงเช่นนี้ต่อไปเราควรจะทำยังไงดีแล้วแม่ทัพหยวนก็กลับมาพร้อมกับทหารหลังจากที่เขาไปออกรบปิงเหยียนได้ยินทหารตะโกนว่าแม่ทัพชนะศึกกลับมาแล้ว ปิงเหยียนได้รีบออกมาดู แต่ก็ไม่พบท่านแม่ทัพ ขณะที่แม่ทัพหยวนคุยงานกับผิงเว่ยอยู่ พี่ใหญ่ดูอะไรหรอ แม่ทัพหยวนเลยบอกกับเขาว่าข้าดูว่าทะเลสาบนั้นไหลมาจากภูเขาลูกไหนเหตุใดถึงไม่มีสัญลักษณ์ ผิงเว่ยเลยบอกกับเขาว่านั่นเป็นภูเขาเตี้ยลูกหนึ่ง ที่นั่นก็มีคนของเราปักหลักเฝ้าอยู่เช่นกัน แม่ทัพก็มองหน้าผิงเว่ยเคยมีใครไปสำรวจไหม ผิงเว่ยบอกด้วยความไม่รู้ว่าในน้ำหรอ เช่นนั้นก็ไม่เคยสำรวจ แม่ทัพหยวนเลยบอกกับเขา หากกองทัพข้าศึกยกขบวนมาทางน้ำ เช่นนั้นก็ไม่ใช่ว่าสามารถอ้อมทหารยามของพวกเรา แล้วก็ตรงมาที่ค่ายทหารของพวกเราได้เลยหรอกหรอ ผิงเว่ยเลยบอกกับเขาว่าทางด้านทะเลสาบนั้นเป็นหน้าผา คนขึ้นไปก็ไปไม่ได้หรอก ท่านแม่ทัพก็เริ่มโมโห เจ้าไม่เคยสำรวจมาก่อน แล้วเจ้ารู้ได้ไงว่าไม่อาจเข้ามาได้ ขณะที่ปิงเยี่ยนกำลังเตรียมตัวอาบน้ำ นางก็มาที่หนองน้ำที่ผิงเว่ยเคยพานางมา เพราะนางคิดว่าที่นี่ไม่มีใครรู้จัก นอกจากนางกับผิงเว่ย แล้วนางได้แก้มัดผม และถอดเสื้อผ้าลงไปอาบน้ำในหนองน้ำ ขณะที่แม่ทัพหยวนจะไปสำรวจที่ริมทะเลสาบ ผิงเว่ยตามเขาไป แต่เขาบอกว่าเขาจะไปสำรวจคนเดียว ขณะที่ปิงเยี่ยนกำลังอาบน้ำอย่างสบายใจ ขณะนั้นแม่ทัพหยวนเห็นนางเข้าก็รีบตรงมาที่นาง ปิงเยียนจึงรีบใส่เสื้อผ้า แม่ทัพหยวนจึงใช้ดาบมาจ่อที่คอนาง แต่ไม่กล้ามองนาง เพราะนางยังโป๊อยู่ ที่นี่เป็นสถานที่สำคัญของค่ายทหาร สตรีห้ามเข้า เข้าป่าปนเข้ามาได้ยังไง เข้าเป็นใคร มาจากที่ใด รีบบอกมาโดยเร็ว อย่าให้ข้าต้องลงมือ ปิงเหยียนได้ขอร้องเขา ท่านรอให้ข้าสวมใส่เสื้อผ้าก่อนแล้วค่อยถาม ไม่ได้หรอแม่ทัพหยวนจึงหันหลังให้นาง หลังจากนางใส่เสื้อผ้าเสร็จ นางค่อยๆเดินย่องข้างหลังเขา จะหนีเขา แต่แม่ทัพหยวนก็จับแขนนางไว้ ยังจะคิดหนีอีกเหรอ เจ้าเป็นผู้ใด รีบพูดมาเร็ว ปิงเยี่ยนก็พูดอะไรไม่ออก แล้วนางก็บอกกับเขาว่า ข้าเป็นฮูหยินของท่านแม่ทัพ ท่านแม่ทัพเลยถามนาง เจ้าว่าอันใดนะ ระหว่างที่ท่านแม่ทัพกำลังเผลอ นางใช้ผงหมาเฟยสลัดใส่หน้าของเขา แล้วนางก็วิ่งหนีออกมา แล้วท่านแม่ทัพก็สลบล้มลงไปหลังจากนั้นท่านแม่ทัพได้ฟื้นขึ้นมา เขายังคิดในใจว่าที่เขาเห็นผู้หญิงคนนั้นหรือว่าเขาฝันไป แต่ในมือของเขาก็พบว่าเป็นผ้าเช็ดหน้าของนาง นี่ข้าไม่ได้ฝันไป หลังจากที่ปิงเยี่ยนกับแม่ทัพหยวนได้พบกัน ทำให้ทั้งสองคนนึกถึงกันและกันจนนอนไม่หลับ พอรุ่งเช้าทหารก็ไปบอกกับผิงเว่ยว่าเหมือนว่าแม่ทัพจะมีอะไรในใจ ข้าเห็นแม่ทัพนั่งเหม่ออยู่ตั้งแต่เช้าแล้ว แม้แต่อาหารเช้าก็ไม่ได้กิน ส่วนแม่ทัพหยวนก็กำผ้าเช็ดหน้านั้นไว้แน่น สตรีผู้นี้เป็นใครกันแน่ แล้วผิงเว่ยก็เดินเข้ามา พี่ใหญ่ท่านมีเรื่องในใจจริงๆหรอ แม่ทัพหยวนก็ปฏิเสธเขา ข้าจะมีเรื่องในใจอะไรกัน ผิงเว่ยแล้วบอกกับเขา เรื่องที่ก่อนหน้านี้ท่านรับปากข้าลืมไปแล้วใช่ไหม แม่ทัพก็ถามเขา เรื่องอะไรกัน ผิงเว่ยแล้วบอกกับเขา ก็เรื่องน้องตู้คนนั้นของข้าอยากเจอกับท่านยังไงล่ะ แม่ทัพหยวนเลยถามเขาว่าน้องตู้อะไรของเจ้า ผิงเว่ยและเล่าให้เขาฟังก็คือศิษย์น้อยคนนั้นของท่านลุงข้าแม่ทัพหยวนก็ปฏิเสธทันทีบอกเขาว่าข้าไม่มีเวลาผิงเว่ยก็ขอร้องเขาคนเขารอท่านมาตั้งหลายวันแล้วนะท่านน่ะไม่รู้ตู้ปินผู้นี้หน้าตางดงามหล่อเหลากระตุ๊กตากระเบื้องเชียวละแถมมันสมองยังเฉียบไวฉลาดปราดเปรื่องแถมคนก็นิสัยดีมากดูแลทหารที่รับบาดเจ็บของเราเป็นอย่างดีท่านก็ถือเสียว่าไว้หน้าน้องชายท่านเถอะช่วยไปเจอเขาหน่อยเถอะนะนะพี่ใหญ่ผิงเว่ยก็ทำหน้าตาอ้อนวอนเขาแม่ทัพหยวนก็ตอบตกลงแล้วผิงเว่ยก็มาบอกปิงเยี่ยนตู้ปินเจ้าอยากเจอพี่ใหญ่หยวนมาตลอดไม่ใช่หรอข้าบอกให้เจ้าเรียบร้อยแล้วตอนนี้ไปกันเถอะ ปิงเยี่ยนก็ถามด้วยความกลัวว่าตอนนี้เลยหรอแต่ตอนนี้ข้ายังเตรียมตัวไม่พร้อมเลยผิงเว่ยก็ไม่เข้าใจนางเจ้าจะเตรียมตัวอะไรกันใหญ่ข้าไม่ได้กินคนซะหน่อยไปไปเร็วเถอะผิงเว่ยก็พาปิงเยี่ยนไปหาแม่ทัพหยวนผิงเว่ยก็กอดคอปิงเยี่ยนปิงเยี่ยนก็ดึงมือเขาออกค่ายทหารนี่เป็นสถานที่สำคัญโอบไหล่คล้องคอไม่ได้นะผิงเว่ยก็ไม่เข้าใจนางเจ้านี่เอาจริงเอาจังซะเหตุใดถึงได้เหมือนกับพี่ใหญ่ข้าเลยและเสียงกองรบก็ดังขึ้นทหารก็มารายงานว่าในกองซาศัตรูบุกโจมตีขอรับตู้ปินเจ้ากลับไปก่อนทุกคนรวมตัวเร็วเข้าขณะที่แม่ทัพหยวนและกองทัพกำลังจะออกรบทหารก็เข้ามารายงานว่ากองกำลังศัตรูมีสี่กองทัพตอนนี้มีสามกองล้อมรอบสามด้านซ้ายขวาและกลางยังมีอีกกองที่ไม่ทราบทิศทางแน่ชัดระหว่างที่ทั้งสองกองทัพกำลังสู้รบกันอยู่ผิงเว่ยก็โดนล่อออกไปเขาตัวคนเดียวเลยโดนศัตรูล้อมเอาไว้ขณะที่เขากำลังจะเสียท่าแม่ทัพหยวนก็เข้ามาช่วยเขาทันทีขณะที่ผิงเว่ยกับแม่ทัพหยวนโดนล้อมอยู่ผิงเว่ยเกือบเสียท่าโดนธนูยิงตายแต่แม่ทัพหยวนเข้ามาช่วยเขาไว้จนเขาโดนยิงแทนและกองทัพของแม่ทัพหยวนก็เข้ามาช่วยทหารของศัตรูก็รีบหนีไปแล้วแม่ทัพหยวนก็ถูกนำมารักษาที่ค่ายทหารของเขาอาจารย์หลิวเลยบอกให้ปิงเยี่ยนถอดเสื้อของเขาออกแล้วให้นางทำความสะอาดบนบาดแผลให้เขาพวกเราต้องเตรียมดึงศรรักษาพิษกันระหว่างที่ทหารของเขาทุกคนกำลังรอฟังข่าวของแม่ทัพหยวนยังใจจดใจจ่ออาจารย์หลิวเลยบอกกับปิงเยี่ยนว่าเจ้ายังจะนิ่งอยู่ทำไมรีบถอดเสื้อสิปิงเยี่ยนก็นิ่งอยู่พักหนึ่งแล้วนางจึงถอดเสื้อของเขาออกปิงเยี่ยนจึงใช้ผงหม่าเฟยปิดไปที่ปากของเขาแล้วนางก็นึกถึงเรื่องเมื่อคืนเขาเป็นคนคนเดียวกับผู้ชายเมื่อคืนนี้อาจารย์หลิวจึงบอกให้นางเอาผ้าที่ปิดจมูกเขาออกเจ้ารีบเอาออกเร็วขณะที่ผิงเวยรอฟังข่าวอยู่ด้านนอกยกถังน้ำออกมาจากด้านในที่มีแต่เลือดของแม่ทัพหยวนเขาก็รู้สึกผิดร้องไห้ตลอดเวลาแล้วทุกคนในกองทัพก็มองผิงเวยเพราะเขาทำให้แม่ทัพหยวนได้รับบาดเจ็บตัดมาที่จวนสกุลฉีเขอสื่อเจาก็กลับมาหวังหูจื่อจึงรีบมารายงานเขาว่าข้าน้อยมีเรื่องอยากจะรายงานให้ท่านทราบไม่กี่วันก่อนไม่รู้ว่าคนป่าเถื่อนมาจากที่ไหนมาที่หน้าประตูจวนสกุลฉีบอกว่าจะเจอเหล่าไทจวินข้าได้ยินสำเนียงของเขาน่าจะมาจากเจียงโจว เลยคิดว่าเกี่ยวข้องเรื่องของนายน้อยที่เจียงโจวนั่นหรือไม่เช่นนั้นข้าก็ไม่กล้าให้เขาไปเจอกับเหล่าไทจวินได้ยังไงจากนั้นข้าจึงขวางเขาเอาไว้หน้าประตูจวนสกุลฉีแต่ใครจะไปคิดว่าหมอนั่นกลับโหวกเหวกโวยวายที่หน้าจวนสกุลฉีเคอสือเจาเลยถามเขามาจากเจียงโจวเหรอเขาก็เป็นแค่เพียงอันธพาลจากเจียงโจวคนหนึ่งก็เท่านั้นและพวกเจ้าจัดการเขายังไงหวังหูจื่อเลยเล่าต่อข้าจะปล่อยเขาไปได้ยังไงข้าอัดเขาจนหน้าเขียวจมูกแตกจนต้องร้องหาพ่อแม่ของเขาเพียงแต่ว่าหลังจากนั้นนายน้อยสามก็ผ่านมาแล้วแล้วก็ปล่อยเขาให้หนีไปเขอสื่อเจาเลยถามหวังหูจื่อว่านายน้อยสามได้ยินอันธพาลนั่นพูดจาเหลวไหลอะไรบ้างหวังหูจื่อก็รีบปฏิเสธเปล่าเลยเพียงแต่ถามเขาว่าเขาด่าอะไรบ้างเขอสื่อเจาเลยถามเขาแล้วเจ้าบอกเขาไปหรือเปล่าหวังหูจื่อเลยรีบพูดขึ้นมาเปล่าเรื่องนั้นมันเกี่ยวกับนายน้อยนะหวังหูจื่อเลยพูดขึ้นมาว่าดังนั้นนายน้อยสามเพียงแค่ตำหนิเขาไปหนึ่งยกแล้วก็ปล่อยเขาไปต่อหน้าพวกเจ้าอย่างนั้นหรอหวังหูจื่อก็ทำหน้าเสียเปล่าเพียงแต่เรียกเขาเข้าไปในจวนแล้วต่อว่าหนึ่งยกนั้นก็ไล่เขาไปขอรับเขอสื่อเจ้าเลยพูดขึ้นมาเรื่องนี้ทำเกินเหตุจริงๆหวังหูจื่อก็โวยวายขึ้นว่านั่นสิข้าก็บอกกับเขาแล้วว่าเรื่องนี้หากมอบให้เป็นหน้าที่ของหวังหูจื่อข้าไม่มีทางให้เขาเข้ามาเหยียบในจวนสกุลฉีได้แต่แม้ครึ่งก้าวท่านว่าจริงหรือไม่นายน้อยเขอสื่อเจ้าก็ตัดความรำคาญพอแล้วพอแล้วหากว่าต่อไปเจอเรื่องเช่นนี้อีกอย่าปล่อยให้ผู้อื่นยื่นมือเข้ามาแทรกเฉพาะนายน้อยสามเจ้าจำเอาไว้หวังหูจื่อก็รับปากเขานายน้อยข้ายังมีอีกเรื่องจะบอกกับท่านข้าคิดว่านายหญิงน้อยสามเป็นวรยุทธ์ขอรับเขอสื่อเจ้าก็แปลกใจและเจ้ารู้ได้ยังไงหวังหูจื่อเลยพูดขึ้นมานายน้อยท่านลืมไปแล้วเหรอว่าข้าน้อยดูออกว่าจะเป็นสตรีบุรุษแก่หรือเด็กเป็นวรยุทธ์หรือไม่เป็นวรยุทธ์ข้าน่ะแค่เดินไปข้าไปดูก็รู้แล้วเขอสื่อเจ้าก็รำคาญเขาเอาละจบแค่ตรงนี้ก็แล้วกันขณะที่เคอสื่อเจากำลังจะเดินเข้ามาในจวนเขาก็เห็นอวิหูกำลังวิ่งเล่นกังหันอยู่เสี่ยวสี่จึงเข้าไปเตือนนางนายน้อยเคอท่านกลับมาแล้วหรอเคอสื่อเจ้าก็มองหน้าวิหูน้องสะใภ้ช่วงนี้สบายดีหรออวิหูก็รีบตอบเขาทันทีสบายดีเจ้าค่ะแล้วท่านล่ะเป็นยังไงบ้างขณะที่เขากำลังตอบอวิหูอวิหูก็หันไปพูดกับเสี่ยวสี่เสี่ยวสี่บนเตาของพวกเรายังมียาบำรุงอยู่หรือเปล่าต้องรีบไปดูนะไม่เช่นนั้นจะเสียเอาท่านพี่ข้ายังมีธุระต่อขอไปก่อนนะเจ้าคะอวิหูกับเสี่ยวสี่ก็รีบเดินหนีเขาไปที่ค่ายทหารของแม่ทัพหยวนพิงเว่ยรู้สึกผิดเขาจึงมานั่งคุกเข่าเพื่อสำนึกผิดต่อแม่ทัพหยวนแล้วอาจารย์หลิวก็ออกมาอาจารย์หลิวเดินตรงไปที่ผิงเว่ยผิงเว่ยก็ร้องไห้ออกมาท่านลุงเป็นเพราะข้าเองข้าใจร้อนเกินไปถึงได้ตกหลุมพรางศัตรูพี่ใหญ่ข้าถึงได้อาจารย์หลิวก็มองไปรอบๆพบว่าทหารซุบซิบนินทาผิงเว่ยอาจารย์หลิวเลยพูดขึ้นมาว่าท่านแม่ทัพได้รับบาดเจ็บเพราะศรที่ลอบยิงจากศัตรูเจ้าได้ลงแรงสังหารศัตรูไปแล้วแต่ไปโทษเจ้าได้ยังไง ผิงเว่ยและถามอาการของแม่ทัพหยวน ตอนนี้พี่ใหญ่เขาเป็นยังไงบ้าง อาจารย์หลิวจึงประกาศต่อหน้าทหารทุกคนว่าท่านแม่ทัพไม่เป็นอะไรแล้ว ทุกคนแยกย้ายเถอะ และทหารทุกคนก็ดีใจ ผิงเว่ยร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจ เพราะดีที่ฝีมือแพทย์ท่านสูงส่ง ถึงได้ช่วยพี่ใหญ่ข้าเอาไว้ได้ อาจารย์หลิวจึงช่วยพยุงผิงเว่ย เจ้า เจ้าลุกขึ้นมาเถอะ ให้ลุงดูหน่อยว่าเจ้าบาดเจ็บตรงไหนบ้าง ผิงเว่ยก็ร้องไห้ไม่หยุด ท่านลุงวันข้างหน้าข้าจะต้องฝึกปือวิทยายุทธที่ก้าวหน้า เพื่อปกป้องพี่ใหญ่ให้รอบด้าน อาจารย์หลิวก็ปลอบเขา ผิงเว่ย เจ้าฟังลุงนะ ในสนามรบนั้นเปลี่ยนแปลงร้อยแปดพันเก้าแถมกองทัพศัตรูก็ยากจะหยั่งรู้นี้ไม่อาจโทษเจ้าได้ พอแล้วลุงจะใส่ยาให้เจ้า อาจารย์หลิวก็พยุงผิงเว่ยเข้าไป ขณะที่ปิ่งเยี่ยนก็คอยดูแลแม่ทัพหยวนอย่างดี ขณะที่ปิ่งเยี่ยนกำลังต้มยาให้เขาแม่ทัพหยวนก็ฟื้นขึ้นมา เขาเดินตรงไปที่ปิ่งเยี่ยน นี่เจ้ามาใหม่เหรอ ทำไมข้าไม่เคยเห็น ปิ่งเยี่ยนไม่กล้าสบตาเขา ข้า ข้าคือแพทย์ฝึกหัดตู้ปิน แม่ทัพหยวนจึงบอกว่า นี่ก็คือตู้ปินผู้นั้นที่สาผิงเว่ยมักจะพูดถึงกับข้า แต่ปิ่งเยี่ยนก็ไม่มองหน้าเขา ใช่ขอรับ แม่ทัพหยวนจึงนึกในใจว่า เหตุใดหน้าตาถึงเหมือนสตรีนะ ปิ่งเยี่ยนเลยบอกกับเขาว่า ตอนนี้บาดแผลท่านยังไม่หาย รีบนั่งเถอะขอรับ แม่ทัพหยวนจึงบอกว่าเจ้าเงยหน้าขึ้นมาให้ข้าดูหน่อยสิพอปิ่งเยี่ยนมองหน้าเขาแม่ทัพจึงถามนางว่าข้าเคยเจอเจ้ามาก่อนหรือเปล่าปิ่งเยี่ยนก็เริ่มระแวงขึ้นมาใช่ขอรับแม่ทัพจึงถามนางว่าเจอที่ไหนปิ่งเยี่ยนเลยบอกกับเขาว่าวันนั้นไงขอรับท่านลืมแล้วหรอท่านชนะศึกกลับมาที่ค่ายข้ากับพี่น้องในค่ายทหารไปต้อนรับท่านที่สนามนั้นท่านอยู่บนม้าส่วนข้าอยู่บนพื้นท่านยังพยักหน้ารับรู้ให้ข้าด้วยนะแล้วปิ่งเยี่ยนก็เปลี่ยนเรื่องท่านแม่ทัพท่านต้องดื่มยาแล้วแหละแม่ทัพก็รับยามาดื่มปิ่งเยียนและบอกกับเขาว่าท่านแม่ทัพข้าเห็นว่าท่านจึงต้องฟื้นฟูร่างกายอาจารย์ข้าอีกเดี๋ยวก็คงมาส่วนข้าต้องกลับไปเคี่ยวยาอีกข้าไปก่อนนะขอรับขณะที่ปิ่งเยี่ยนกำลังจะเดินออกไปแม่ทัพก็ได้เรียกนางผู้ปินเจ้าอย่าเพิ่งรีบไปไหนเลยกลับมานั่งก่อนสักเดี๋ยวเถอะปิ่งเยี่ยนก็เริ่มกลัวขึ้นมาแม่ทัพจึงบอกให้นางนั่งข้างเขาท่านแม่ทัพข้าไม่นั่งแล้วล่ะแม่ทัพหยวนเลยถามนางฟังจากสำเนียงของเจ้าเป็นคนหยางโจวหรอปิ่งเยี่ยนก็ยอมรับใช่ข้าเป็นคนหยางโจวแม่ทัพหยวนจึงถามนางว่าที่หยางโจวมีสำนักยุทธหยางเวยอยู่รู้จักหรือเปล่าปิ่งเยี่ยนเลยตอบเขารู้จักขอรับแม่ทัพหยวนเลยถามนางต่อว่าเรื่องที่บุตรสาวสำนักยุทธหยางเวยออกเรือนเจ้าเคยได้ยินไหมปิ่งเยี่ยนก็รีบพูดขึ้นมาทันทีว่าบ้านข้าไม่เคยได้ยินมาก่อนคือว่าบ้านข้าอยู่ทางตะวันออกของเมืองนักยุทธหยางเหวยนั่นแต่บ้านข้าไกลมากเลยนะแม่ทัพหยวนจึงเปลี่ยนเรื่องข้าได้ยินผิงเวยบอกว่าตอนนี้เจ้าติดตามอาจารย์มาฝึกวิชาแพทย์ที่ค่ายทหารแล้วก็ถือโอกาสตามหาพี่ชายไปด้วยปิ่งเยี่ยนก็อึกอักพูดอะไรไม่ถูกใช่ พี่ชายข้าชื่อว่าตู้ขุยแม่ทัพหยวนก็นั่งนึกในกองทัพข้าตอนแรกรับสมัครอยู่ที่ภาคเหนือที่มาสมัครส่วนมากจะเป็นทหารในพื้นที่ว่าห่างจากภาคใต้ค่อนข้างมากสมัครเป็นทหารนั้นไม่ง่ายนั้นน้อยมากที่จะมีทหารมาจากหยางโจวแต่ว่าข้าจะส่งคนไปตรวจสอบที่ทะเบียนทหารดูทหารจากหยางโจวมาบ้างหรือเปล่าปิ่งเยี่ยนก็รีบขอบคุณท่านแม่ทัพตู้ปินได้ยินมาจากไหนว่าต้องมาหาพี่ชายที่จิ้งโจวปิ่งเยี่ยนก็ตอบไม่ถูกเรื่องเป็นเช่นนี้ท่านแม่ทัพชายข้ากับพวกพี่ชายข้างบ้าน สามสี่ คนมาสมัครเป็นทหารทางเหนือด้วยกันแต่ว่าผ่านไปหลายปีล้วนไม่เคยกลับมาเลยแล้วไม่กี่วันก่อนพี่ชายข้างบ้านข้าพวกเขากลับมาแล้วเขานำข่าวกลับมาบอกว่าชายข้าน่าจะผ่านสถานที่มากมายมาถึงจิงโจวแล้วดังนั้นข้าจึงมาที่ค่ายทหารน่ะแล้วอาจารย์หลิวก็เข้ามาท่านแม่ทัพท่านรู้สึกยังไงบ้างแม่ทัพหยวนเลยบอกอาจารย์หลิวว่าตอนนี้ดีขึ้นเยอะแล้วอาจารย์หลิวจึงบอกกับเขาก็ดีแล้วแต่ว่าตรงหัวศรดอกนั้นมีพิษรุนแรงอยู่จำเป็นต้องรักษาอีกสักระยะหนึ่งท่านแม่ทัพช่วงนี้ท่านต้องบำรุงรักษาให้ดีถึงจะถูกตู้ปินสมุนไพรสิบชนิดนั่นที่ข้าเลือกเอาไว้รีบกลับไปช่วยข้าตากแห้งและบดให้เรียบร้อยซะหญิงเยี่ยนได้ทีได้ขอรับท่านอาจารย์อาจารย์หลิวก็เรียกนางไว้เดี๋ยวก่อนเจ้ากลับมาก่อนท่านแม่ทัพเรื่องรักษาแผลจากศรไม่อาจจะเลินเล่อได้ข้าเห็นว่าในกระโจมท่านทหารสักคนก็ไม่มีสู้เอาเช่นนี้แล้วกันทิ้งตู้ปินไว้ที่นี่เพื่อดูแลท่านท่านว่าเป็นยังไงบ้างท่านแม่ทัพก็ตอบรับทันทีได้เอาสิ เพียงแต่ว่าวันนี้ไปต้องรบกวนน้องตู้ปินแล้วแต่ปิงเหยียนก็ไม่อยากอยู่เลยใช้ข้ออ้างกับอาจารย์อาจารย์สมุนไพรทั้งสิบอย่างนั่นข้ายังทำไม่เสร็จเลยตู้ข้าพรุ่งนี้ค่อยมาเถอะแต่อาจารย์หลิวก็บอกกับนางว่าเป็นไรเจ้าดูแลท่านแม่ทัพให้ดีก็พอท่านแม่ทัพข้าขอตัวก่อนแล้วอาจารย์หลิวก็เดินออกไปปิงเยี่ยนก็ทำหน้าเสียที่จวนสกุลฉีขณะที่เคอสือเจากำลังวาดรูปอยู่และเสี่ยวเฉียวก็เป็นแบบให้เขานายหญิงน้อยสามเป็นวรยุทธ์หรอข้าดูไม่ออกเลยแต่ว่าหลังจากที่นายหญิงน้อยสามมานายน้อยสามก็ราวกับว่ากำจัดโรคภัยได้แล้วยังไงอย่างนั้นสีหน้าถึงก็ดีขึ้นตั้งเยอะเลยเคอสือเจาเลยพูดขึ้นมาจัดงานมงคลไล่เสนียดนี่นามีที่ดีขึ้นมีที่ตายไปเพียงแต่ว่าต้องดูจากตารางดวงชะตาทั้งสองคนเข้ากันหรือไม่เท่านั้นเสี่ยวเฉียวเลยพูดขึ้นมาความหมายของท่านก็คือตู้ปิ่งเยี่ยนกับนายน้อยสามมีวาสนาต่อกันอย่างนั้นหรอเคอสือเจาเลยบอกว่าก็คงเป็นอย่างนั้นก็มัง เสี่ยวเฉียวก็พูดอย่างน้อยใจว่าเช่นนั้นต่อไปท่านก็ไม่ต้องไปเล่นหูเล่นตากับตู้ปิงเหยียนนั่นแล้วเคอสือเจาก็ตกใจไม่คิดว่าเสี่ยวเฉียวจะดูออกเสี่ยวเฉียวเด็กดีของข้าพูดนี้เจ้าไปเอามาจากที่ไหนกันเสี่ยวเฉียวก็มีอาการหึงขึ้นมาจากศาลาริมน้ำจากระเบียงทางเดินสวนบุปผาจากตอนที่ท่านเจอกระตู้ปิงเหยียนครั้งแรกเคอสือเจาจึงเดินมาหาเสี่ยวเฉียวเจ้านี่ช่างตาดูหกทางหูฟังแปดทิศเสียจริงนะแต่ว่าสติปัญญาน้อยไปหน่อยหากว่ายังไม่เปลี่ยนนิสัยแย่ๆอย่างนี้เช่นนั้นวันหน้าเจ้านายหญิงจวนสกุลฉีได้ยังไงเสี่ยวเฉียวก็ดีใจขึ้นมาจริงๆแล้วข้าก็ไม่ได้อยากเป็นนายหญิงซะที่ไหน ข้าเพียงต้องการให้ท่านจริงใจต่อข้ามองข้าเป็นคนรู้ใจอย่างแท้จริงข้าก็พอใจแล้วเคอสือเจาก็เดินมากอดเสี่ยวเฉียวเจ้าก็พูดไปไกลแล้วแต่ละวันที่เจ้าขึ้นไปส่งยาเจ้าพบว่าระหว่างนายน้อยสามกับนายหญิงน้อยสามเข้ากันดีหรือเปล่าเสี่ยวเฉียวก็นึกแปลกใจมีอะไรที่เข้ากันไม่ได้สองคนนี้วันๆเอาแต่เกี้ยวพาราสีอยู่ในห้องหัวเราะกันคิกคักเคอสือเจาเลยบอกกับนางว่าข้าบอกเจ้าตามตรงที่ข้าพูดคุยกับนายหญิงน้อยสามจริงๆแล้วก็เพื่อตรวจสอบนางเสี่ยวเฉียวก็สงสัยขึ้นมาท่านจะตรวจสอบนางทำไมกันเคอสือเจาเลยบอกว่าข้ากำลังรู้สึกว่าตู้ปิ่งเยี่ยนผู้นี้มาที่จวนสกุลฉีเพื่อทำอะไรบ้างไม่กี่วันก่อนหวังหูจือบอกข้าว่าตู้ปิ่งเยี่ยนได้ช่วยเจ้าคนจากเจียงโจวผู้นั้นไว้เหมือนว่านางจะเป็นวรยุทธ์อยู่บ้างข้ากำลังคิดว่าคุณหนูตระกูลตู้ผู้นี้เหตุใดถึงได้ฝึกวรยุทธ์กันนะช่างน่าสงสัยจริงๆเสี่ยวเฉียวคนดีตอนนี้เวลานี้ข้ามีเรื่องสำคัญมากที่จะมอบให้เจ้าทำข้าจะให้เจ้าไปตรวจสอบความจริงของพวกเขาค้นหาหลักฐานข่าวอันใดก็รีบมาแจ้งข้าทันทีปิ่งเยี่ยนก็รับปากเขา